สวัสดีครับทุกคน พี่น้องสายฮาพาหาอยู่หากินนะครับผม ตกแรงลงมาลงทงลงทาหาอยู่หากินครับผม แล้วก็จะมี ปันตุย
สวัสดีครับผมพันตุ๋ยสายลุยครับผม
ลุยไปใส่
<laughs> ลุยไปเรื่อยๆครับผม
<laughs> ลุยตามให้ตามหน้าวะ
แอนลุยทำให้ทำนาหมดละ
ก็มื่อนี้มาเจอกันอยู่ ตามทุ่งนาครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคน มาเฮ็ดหยัง ติดตามรอชมกันครับผม อันตุยมานี่ โอ้ นี่ครับทุกคน มื้อนี้ ผมพาทุกคนมาหาอยู่หากินครับผม โดยการใส่ กบ หากบครับผมมื้อนี้ใส่แงบดักกบนะครับผมนี่ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะบอกเลยผมได้เหยื่อชั้นดีมากนะทุกคน เหยื่อสำหรับดักกบ แบบ ไม่ต้องมีอย่างหลายทุกคนนี่ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันหลักๆเลยก็มีนี่ ผม นี่ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอเนาะแต่ว่ามื้อนี้ผมได้มา3ตัวครับทุกคนมันจะเป็นปลากระดี หรือว่าปลากระเดิด ปลาเดิดครับผม2ตัวแล้วก็มีปลาเข็งตัวหนึ่งนี่ ในการดักรอบนะทุกคน ก็ ไม้ที่ผมจะใส่นะผมก็จะเป็นไม้น้ำไหลแบบนี้เนาะปันตุยเนาะ
แมน
เพราะว่ากบมันชอบมาหาอยู่หากินตามน้ำไหลเนาะมาหากินปลาเล็กปลาน้อยเนาะ
มันเลาะ ปลาหน่อยน้ำ สองน้ำไหลนี่
แม่ครับผมทุกคนก็เดี๋ยว มาดักกันเลยนะผมเนาะ มื้อนี้ผมเอา รอบหรือว่าไอ้ดักกบนะ มีอยู่6อันนะ มีอยู่6หลังครับผมเนาะจะเป็นแบบนี้ ลักษณะที่ผม ไอ้รอบของผมเนาะ นี่ ครับผม นี่ครับผมสั่งมาในเพจนะครับผมทุกคนเนาะก็มีความยาว30เซนครับผมเนาะนี่เล็กกระทัดรัดครับผม ใส่ได้ดีครับผมทุกคนอันนี้ผมใส่มาหลายรอบแล้วเป็น10รอบแล้วครับผมเนาะ ได้กบมาจะว่าจักใดแล้วแต่ว่าจักโลแล้วหลาย
อยู่ใส่กบ อยู่ใส่
<laughs> ก็นี่ละดักนี่ไหมได้โอ้ยที่ว่าพัดกินกันนะ
ได้ อ๋อมื้อนั้นบ่
แมนมือนั่นแหละก็ทำมันตื้อกับผมเนาะรอบอันนี้ผมสั่งมาจากเพจนะผมเนาะทุกคนเดี๋ยวผมจะ
อ๋อ
ทิ้งลิงก์หรือว่าทิ้ง ร้านค้าไว้ให้ถ้าทุกคนสนใจนะครับผมทุกคนนี่ถามมันตุ้ยเลยได้กินกบมาตอนไหนแล้วพันตุ้ย
แม่นกินจน ที่เป็นกบแล้วครับตอนนี้
ก็ ดักมาหลายเทื่อนะพันตุยเนาะก็อยากแนะนำครับผมทุกคนทนทานครับผมนี่เพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็อย่างนะพันตุยนี่ไหม
แม่น
ทางขอมัน
ไอ้ ลิ้น ลิ้นเออลิ้นก็ได้ง่ายๆครับลิ้น
ไอ้ ลิ้นครับผมเนาะลิ้นทางคอตรงนี้ มันบอ เกิดอย่างมันบอแบบ กระดกขึ้นบอออน
บออน บออน
เป็นลิ้นแข็งดีครับผมทุกคนนี่ตรงนี้ ผมแนะนำเลยดีทุกคน ตรงนี้แบบสั้นเนาะ ความยาว30เซนครับผม อันยาวก็มีแต่ว่าเราก็ไปเลือก ใช้ซอยกันได้เนาะ
แม่นคัน
กะ นะ
อยากได้แบบว่าให้มันเข้าหลายๆตัวเรา เลือกเอาอันยาวครับผมมันมี แบบสั้นแบบนี้ครับกับอันยาว
แมน
แล้วแต่สิมักท่านอันสั้นแบบนี้ก็ สิเน้นแต่พวก กบใหญ่ๆครับผม กบใหญ่ๆเข้าไป
แมน กะแล้วแต่ความมักเนาะพันตุยเนาะ
แม่นแม่น
ไพ่มักแบบใดก็เอาไปนั่นครับผมมันจะมีอันสั้นกับอันยาวนะครับผมเนาะพันตุยแนะนำมาแต่ว่า อันสั้นจะดีกว่าแบบลิ้นมันแข็งเนาะพันตุยเนาะลิ้นที่ตรงกบมันเขาครับ ปุ๊บปุ๊บสีนี่ตรงนี้ครับนี่
เห็นปะครับเนี่ย
แมน
มันสิดีดลงตึ๊กตึ๊กคันว่าอันอ่อนนี่เวลามันเข้าไปปุ๊บมันก็สิ
ข้างไว้
มันสิ
งางไว้
ลอยจังซี่ครับอันนี้มันแข็งพอมันแข็งปุ๊บมันก็สิดีดลงขึ้นครับ
แมน
นี่ ครับก็ ไปเลือกส้มเลือกเบิ้งเอาครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผม
แมน
อันสันอันเหย้า ครับพี่น้องครับ เวลาบ่าวพี่ตาย สิหาอยู่หากินนะครับผมนี่เปิ้นสิเฮ็ดแนวนี้ครับผมเปิ้นสิขอ เจ้าผู้แก่นี่ยังของเปิ้นนี่ล่ะ เฮ็ดหยังมาพี่ตาย เฮ็ดหยังเมื่อกี้
ขอ เข้าขอเจ้าที่เจ้าทาง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงเนาะหาอยู่หากินแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตรงนั้นมีศาลอีปูครับผมนู่น ศาลอีปูอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเพื่อนอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้เข้ามาขอ แบบใส่พื้นที่ขอในการหาอยู่หากินนะครับผมเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้มาแบบ ไอ้ก้าวก่ายพื้นที่ของเพิ่นเนาะเฮาบ่ได้มาลบหลู่สถานที่ของเพิ่น
แม่น บ่ได้มาลุกลาน
แม่นบ่ได้รุกรานสถานที่ของเพิ่นเพราะว่า
ที่
ทุกหม่องเนาะทุกคนเนาะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกคนนะ แบบนี้แล้วแต่ความเชื่อผมแต่ว่าพวกผมก็ต้องขอก่อนนะทุกคน มันอาจจะบ่มีหยังก็ได้หรือมันอาจจะมีก็ได้นะครับผมเนาะตรงนี้ก็ต้อง บอกไว้ก่อนว่าเป็นวิจารณญาณ
วิจารณญาณ
แม่นวิจารณญาณนะครับผมเนาะ อ่ะมื้อนี้เดี๋ยวผมจะให้พันตุยดักให้เบิงเป็นหลังแรกนะครับผมเนาะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะวิธีการของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม นะครับ
แตกต่างแบบใด
ก็แตกต่างกันไปเลยแต่ไฟจะใส่แบบไหนเนาะ เดี๋ยวไปชมกันทุกคนไป 3 2 1
ครับผมหลังแรกผมก็สิใส่จุดนี้ครับผม หลังนี้ผมสิใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อเป็นครับผม คันบ่มีเหยื่อเป็นนะครับผม ใส่เป็นขี้ปลาก็ได้ครับหัวปลา แต่ว่าต้องมีกินจังหน่อยนะครับผม ใส่เข้าไป ก็ คันคนมีปลาเป็นเนาะ ปลาเป็นก็ยัง ปลาเป็นนี่คือ อันนี้เรียกที่ บุคคลเนาะครับผมบางคนว่า เขาปลาเข็ง จังกินดีแต่ว่าผม บ่เน้นครับผมสิเน้นแบบ ปลายังก็ได้ครับที่ว่ามันดิ้นครับเพราะว่าปลากระเดือดปลาเข็งปลาคอน้อยครับ หรือว่าปลาดุกน้อยใส่ได้เบิดครับผม
เอาไปหน่อยใส่เนาะ
แมนคัน
ห่อใส่
แมน อันเราใส่ ไม่ต้องใส่หลายนะครับใส่ตัวเดียวพอ ใส่ลงไปเลยครับ นี่จังสี่ครับผม ใส่ตัวเดียวเลยคัน ไอเหยื่อเน่าเขาบ่ต้องใส่ครับผมคันเขาบ่มีตัวนี้เขาใส่เหยื่อเน่านะครับผม นี่แค่ตัวเดียวพอครับผม นี่ประมาณนี้ เพราะว่าบางคนที่ถามมาเอ้า เป็นยังคือต้องใส่เหยื่อเป็นครับเพราะว่า กบนี่มันมักแบบ เตือนเขาเอิ้นจังไดก็พวก สั่นไหวไหมครับผมเวลามันสิหากินใช่ไหมพอมีหยังดิ้นดิ้น ตึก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 อย่างเสีย กบมันมักครับผมกบมันสิ เป็น เขาเอิ้นยังไงมันเป็น
สัญชาตญาณมัน
มันเป็นกบมันเป็นนิสัยแบบมัก เขาเอิ้นยังไงอ่ะ ไอเขาเอิ้น
สัญชาตญาณกบ
แม่นแล้วก็เป็นขี้สงสัย เป็นแบบแนวขี้สงสัยไหมครับผมมันเห็นดิดดิดมันก็สิ เข้าไปจังซี่นะครับผมแม่น
มันสงสัยว่าเอ้ามีอหย่างเนาะ
มันดิ้นติ๊ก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 จังซี่นะครับผม
ดอมีแบบเฮ้ยอหย่างวะ
แม่น
เฮ้ยอหย่างวะจริงๆนะ
นั่นแหละนะครับผมแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดนะผมมันก็บ่มีผิดมีถูกดอกก็แล้วแต่
แต่เทคนิคของไฟมัน
แม่นเทคนิคของไผของมันนะครับผม
เนาะ
ก็คือจังเขาว่าล่ะ
การหายั่วกิน
คือจังเขาว่าล่ะ มันไผมันมันนะครับผม
แมน
นั่นแหละคือจึงเบาพี่ตายเขาเด็กเล่าไว้
<laughs>
<laughs> นี่ครับอ่ะมาต่อครับผมนี่ เขาเฮ็ดแล้วเขาก็เฮ็ดสีครับผมนี่ แล้วก็ สำนีก็เลี้ยวแล้วนะครับผมนี่ขั้นตอนต่อไปเขาก็เอา ไม้เสียบค้ำไว้ครับผมล็อกไว้ แนวนี้ครับผม นี่แนวนี้ครับผม เสียบไปเลยครับสองฝั่งเสียบสองฝั่งแล้วครับแล้วแต่ ที่เสียบนะครับเสียบสองอันฝั่งนี้ก็พอนะครับผมแล้วก็ หา นี่ครับเสียบสำนีก็พอครับผมหรือว่ายานมัน
ดินแห้งเพื่อมันกบใหญ่เด้
ดินแห้งเขาก็ใส่เพิ่มเข้าไปครับเสริมเข้าไปเขาก็ นี่สำนีปิด ก็ต้องปิดหลายครับผมกันหกหลายมันสียานครับผมกบ นี่ครับประมาณนี้ ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ
ครับผมทุกคน ก็ หลังนี้นะผมจะใส่เป็นหลังที่สองเนาะผมจะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะทุกคน ถ้า เราบ่มี เหยื่อปลาเข็งหน่อยเนาะหรือว่าเหยื่อพวกปลาปิ่นที่เราจะเอามาใส่ เป็น เหยื่อล่อกบนะทุกคน อันนี้ขาวๆนี่ข้างในนี่คือโฟมนะทุกคนผมจะใส่โฟม เพราะว่ากบมันจะแนมเห็นอันสิ่งขาวๆเนาะ มันจะเป็น จังไหนนะทุกคนมันเป็นในสัญชาตญาณของมันเนาะ เหยื่อที่กบจะหากิน ผมจะใส่เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นเหยื่อขี้ปลานะทุกคน อันนี้เป็นขี้ปลาผมจะใส่ไว้ พอสำนึงนี่ครับผมนี่ ให้มันได้กินข้าวแล้วก็มีโฟมถ้าว่ามีเหยื่อดินนะทุกคนเหยื่อดินกับพวกประเภทปลาเข็งหรือว่าปลากระเดิดปลากระดีนะทุกคน นี่นะประมาณนี้ที่ผมใส่นะทุกคน อันนี้เป็นหลังที่สองที่ผมใส่เบิ้งนะนี่มาเบิ้งกัน แล้วก็เอาน้ำที่มันข้าวๆนะทุกคน ก็จะใส่ไว้อยู่หน้ารอบเฮานี่ หรือว่าหน้าแงบเฮา จะเป็นน้ำแบบข้าวๆแบบนี้ ถ้ามีโต จังได้กระโดดแน่นอนทุกคน
บางคนเขาถามมา เวลาใส่นี่ ต้องหัน ข้างหน้าลงแบบใด จังใดครับ
ก็เอานี่ดิเอาทั้งไอ้ มอง เกินอย่างนะ มองทางเข่ามานะทุกคนนี่ แบบนี้ครับ นี่ นะน่าจะพ่อเข้าใจนะทุกคนเบิ้งแบบนี้ครับผมมันจะมีทางเข่าสองทางครับผมฝั่งนี้ฝั่งนึงแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนึงนะครับผม เข้าก็เฮ็ดเป็นเรียบๆแบบนี้ เพราะว่ากบมันจะบ่ค่อยมักมองโคกๆปานใดทุกคนเพราะมันย่านงูเนาะ มันย่านงูเขาต้องเฮ็ดแบบนี้ปั๊บ ทีนี้เขาก็หาไม้มาเสียบนะครับผมทุกคน แบบนี้เสียบคัดไว้แบบนี้ เพื่อว่ากบตัวใหญ่ๆ มันดิ้นมันอาจจะเฮ็ดให้ แงบเฮามันพลิก พอมันพลิกปุ๊บมองทางนี้มันจะ ลง ง่ามันจะลงนะผมเนาะเอิ้นง่าเนาะง่ามันจะลงปั๊บกบมันจะออกได้นะครับผม ถ้ากบตัวใหญ่ๆนะถ้ากบน้อยก็ อาจจะ มันอาจจะดิ้นบ่แห้งปานใดดอกทุกคนนี่ ผมจะเฮ็ดไว้ประมาณนี้ นี่ 4 อันแบบนี้ครับผม แล้วก็หาพวก กิ่งไม้พวกใบไม้มาปกไว้นิดนึง มาต้องหลายครับผมทุกคน ประมาณนี้ นี่นะครับผม เอาเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเนาะ แบบนี้นะผมทุกคน น่าจะพอเข้าใจนะครับผมเนาะนี่ที่ผมอธิบายมานะครับผม คร่าวๆในการดักนะผมเนาะเพราะว่าการหาอยู่หากินนะทุกคนเนาะบอมีเทคนิคและวิธีการที่ตายตัวครับผมเนาะแล้วแต่เทคนิคของไผ่ของมันแล้วแต่หมาย บางคนอาจจะมีกบหลาย บางพื้นที่อาจจะมีกบหน่อยนะครับผมเนาะมันก็จะดักยาก แตกต่างกันไปนะครับผมเนาะเพราะว่าการหาอยู่กินมันก็ขึ้นอยู่กับความหมานนะผมเนาะหมานไผ่หมานมันนะครับผมเดี๋ยวรอรุ่นกันครับผมขอโตไปใส่ให้แล้วก่อนมี6หลังครับผมมื้อนี้ แงบดักกบ เดี๋ยวไปลุยกันต่อผมกับพี่น้องสายห้าพาหาอยู่หากินนะครับผม ไปลุย ครับผมทุกคนก็นี่บรรยากาศไม้นะผมเนาะ ก็จะเป็นป่าไผ่ อยู่ข้างสระน้ำแบบนี้เนาะพันตุยเนาะเดี๋ยวมา
นะ
ก็สระตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบเนาะพันตุย เพราะว่ามื้อนี้ผม เลาะมาเบิงเนาะช่วงประมาณ สายๆนะผมทุกคน ประมาณช่วง9 โมง 10 โมงผมย่างมาผมเห็นกบมันกระโดดอยู่ตามไอ้ขอบสระแห่งนี้ครับผมเนาะ นี่ แล้วก็จุดนั้นที่ผมเห็นมันกระโดดอยู่ประมาณ2ตัวอยู่ข้างต้นไม้นั่น เดี๋ยวให้พันตุยไปใส่เพราะว่าใส่ฝั่งนั้นมาแล้วประมาณ4หลัง นะพันตุย แงบนี่ทั้งเบิด6หลังครับผม
นี่
โอ้ ยังไง
โดดไปแล้ว
ฮะ
กบ
กบกระโดดเมื่อกี้ป่ะ
นี่มองอยู่มันนี่มาเบิ้ง
ฮะ
นี่มองอยู่มัน
โอ้ยทุกคนนี่ครับแม่นนี่ทุกคนนี่
นี่ ตัวบอกไงเลยครับจริง
เนาะ โอ้นี่ทุกคนนี่มันจะเป็นหลุมเนาะที่มันไอ้มาก กักตัวอยู่ตรงนี้ครับผมทุกคนนี่ เอา ยายพันตุยพัดตรงไหนดี นี่ยายพันตุยเอา
มันโดดลงวะ
ตำแหน่งตรงนี้ครับผม แน่นอน มีตัวแน่นอนทุกคน ได้หรือไม่ได้แค่นั้นละอยู่ที่ฝีมือพันตุยเลยละ
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ไม่พลาดหรอกครับผม
เป็นไงมัดพันตุยไม้ตรงนี้เอาคิดเบิ้งไว้ไหน
นะ ลอยก็เต็มร้อยละ ร้อย
ไม้ตรงเนี้ย
แมนไม้นี่ลอยเต็มร้อยละมือนี่ บ่พลาดเพราะว่า
มั่นใจปะ
เห็นหมองอยู่มันแล้วจังไดมันต้องขึ้นมาครับ ถึงมันจี บ่ขึ้นมาอยู่หมองที่มันโดดเมื่อกี้จังไดมันก็ต้องมา เขาเอิ้นว่ามันโผล่หัวนะโผล่หัวเบิ่ง พอมันเห็นเหยื่อมันก็สิขึ้นมา นั่นเห็นบ่นั่นโดดอีกแล้วเห็นบ่
เพราะนั่นกระโดดบ่
แม่น
อ๋อละเราลุ้นกันนะครับผมทุกคนเพราะว่าใส่มาเกือบเบิดแล้วตรงนี้น่าจะได้ใส่2หลังครับผมตรงนี้หลังนึง แล้วก็ตรงโน้นหลังนึงครับผมมองจุดที่เราเห็นมันกระโดดนะครับผม รอลุ้นกันครับ ครับผมทุกคนใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ครับไม้ของเราอยู่ในป่าไผ่ตรงนี้นี่ครับ มีจุ่มหนึ่งป่าไผ่ มันเป็นสระของนาเพิ่นเนาะพันตุยเนาะเพราะว่าผมได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นก็
แม่น
บอกว่าใส่รถเพิ่นบ่หวงนะครับเนาะ บ่หวงเพิ่นบ่ห้ามเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เราต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะ
แม่น
ก็จังไหนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพันตุยเนาะมื้อเช้ามื้อนี้ใส่ไป6หลังนะครับผมเนาะ
แม่น
ก็แบ่งกันใส่กับพันตุยคนละ3หลังนะครับผมทุกคน ก็หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนเฮาบ่สามารถที่คาดเดาได้ว่า เฮาจะได้หรือบ่ได้นะครับผมทุกคนเนาะ
แม่น
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าทีเดียวครับผมว่าจะหมานหรือเปล่านะครับผมเนาะพันตุยเนาะ
ครับ ครับผมมื้อเช้าก็ มาลุ้นกับบ่าวพี่ตายแล้วกันครับผมมื้อผมอาจสิบ่ได้มาครับพี่น้องครับเพราะว่าติดเวียกครับผมก็จังไดก็ เป็นรุ่นสนุกครับบ่าวพี่ตายเลยครับผม
ครับผมก็ มื้ออื่นก็ตาพันตุยบ่มา กับผมก็ไปรุ่นคนเดียวนะครับผมเนาะเพราะว่าพันตุยช่วงนี้
แม่นครับ
มีเวียกมีการมีงานหลายเนาะพันตุยเนาะ
มีเวียกครับผม แม่นครับ
เป็นคนแบบบ่ว่าง
บ่ว่างเลยช่วงนี้ครับผม
คนบ่ว่าง <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันนะผมเนาะหาอยู่หากินครับผมหมานไผ่
หมานมัน ไปครับ
ไปใส่
กลับบ้านตัวอยู่อย่าง
<laughs> ครับผมไป ครับผม ก็ขอรุ่นสวัสดิ์นะครับผมเนาะในตอนเช้านะครับ เดี๋ยวมารุ่น แงบดักกบกันนะครับผมทุกคน มื้อนี้ พันตุย บ่ได้มานะครับผมพันตุยมีเวียกติดเวียกครับผมเนาะ ก็เลยมารุ่นคนเดียวไป ก็อยู่ในนี่ ตรงนี้ครับผม ไม้ตรงนี้ผมดักไว้6หลังเลยครับผมเนาะนี่ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับผมปื๊บพุ่น ย่าวไปหอดพุ่นสุดป่าไผ่นี่ครับผม เป็นสวนของนาเนาะตรงนี้เป็นพื้นที่ ส่วนบุคคลของผมได้ขออนุญาตนาเพิ่นมาแล้วก็ มีตรงนี้ มีศาลอีปูนะผมนี่ ศาลอีปูตรงนี้ ศาลอีปูอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ตรงนี้6หลังโอ้ ก็จะมาขุด อ๋อมาขุดดินไปถมตรงนี้ครับผมทุกคน ก็บ่เป็นหยังเฮากับรุ่นของเฮาไป หลังแรกอยู่ตรงนี้ หันกรีดักไว้ทุกคน จะเข้าวอนู่นนู่น จุดแรกครับผมจุดน้ำไหล บ่ถือครับผมทุกคน บ่ถือครับ ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไป นี่มีสาลีปูนะทุกคน สาลีปูอยู่นี่ หลังแรกบ่ถือ หลังที่สองอยู่นี่ นี่ครับ มีสาลีปูนะผม อีปูจะให้กบบ่เนาะ หลังที่สอง โอ้ หลังที่สองกับบ่ถือครับผมทุกคน เอ๊ะ คือบ่ถือเนาะ ว่ามีกบหรือเปล่าทุกคน กบมันเบิดหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นมันโดดอยู่เลยผมมา เลาะเบิ่งไม้นะครับผมทุกคน เอามาเป็นหยังแงบมีอยู่หกหลัง นู่น หลังที่สาม เป็นสระนะครับผมตรงนั้นเป็นสระ หลังที่สาม กับบ่ถือกับผมโอ้น้ำมันท่วมตัวนี้ทุกคน น้ำมันท่วมแงบ โอ้บ่ถือเลย โอ้หลังนั้นน้ำท่วมอีกหรือเปล่าทุกคน <laughs> โอ้ เอาไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวไปลุ้น นี่ หลังที่สี่ หลังที่สี่ โอ้ หลังนี้ก็บ่ถือครับผมทุกคน น้ำท่วมเลย เอาอีกสองหลังทั้งพุ่นครับ ไปลุ้นต่อกันทุกคน เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผม <laughs> อยู่ตรงนี้ โอ้ ยังกระโดดมากเลยทุกคน บกเขาครับโอ้ บกเขาครับผมทุกคนนี่ นี่เมื่อกี้โหลดมาจากตรงนี้ครับนี่ บกเขาบกเขา โอ้โห ผ่านตุยเว้ย กบกับบ่เขา นี่จะปลาซิวเขาเต็มเลย <laughs> หลังสุดท้าย ทุกคน จะเข้าให้หรือเปล่านะ หลังนี้กับพวกเขา <laughs> บ่หมานทุกคน <laughs> บ่ถือ บ่ถือครับผมอีปูบ่ให้แท้เลย บ่หมานทุกคน <laughs> บ่เขา โอ้ เห็นโตเลย บ่เขาครับ หกหลังบ่ถือพ่อโต นี่ มันอยู่ตรงเนี้ยทุกคน โอ้โห บ่หมานครับเสานี่ แสดงว่ากบมันหูทุกคน บ่ถือนะครับผมทุกคนบ่ได้เลย หกหลัง โอ้ บ่หมานครับผมเสานี่ เอ๊ะมันคือบ่ถือ บรรยากาศเช้านี้ก็ลมว่อยๆนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาดักไหมนะครับทุกคน บ่ถือเลยครับผม <laughs> โอ้ บ่หมาน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะมาดักให้เบิ่งใหม่นะครับผม คลิปนี้ผมฝากไว้ก่อนนะผมทุกคนเนาะ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดติดตามกดไลค์ผมเพราะว่า หาอยู่หากินกับธรรมชาติครับผมเนาะเขาบ่สามารถที่คาดเดาได้ว่าเฮาได้หรือบ่ได้นะผมเนาะ โอ้โห ทั้งๆที่เห็นโตกบมันกระโดดเลยผมนี่ตรงนี้ครับ เนี่ยจุดตรงเนี้ยน่าจะโดนเลยครับผมนี่ น่าถือมากเลย เฮ้ย ทุกคนฝนตก เอ้ยฝนลิ้น ฝนตกลิ้นครับผม ฝนตกลิ้นทุกคนนี่เบิ่ง ในน้ำครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาดักให้เบิ่งไหมนะครับผมทุกคน เดี๋ยวรอแก้มือครับผม รอบนี้บ่ถึก รอบหน้าต้องถึกแน่นอน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนเนาะ บ่ถึกเลยครับผม หกหลังบ่ถึกจักโตเลย บ่ถึกจักหลังรอบที่แรกผมมาได้อยู่นี่นะครับผมเนาะยังได้อยู่3โตนะครับผมหรือว่ากบมันเบิดแต่ว่ากบมันบ่เบิดแน่นอน เพราะผมยังเห็นมันกระโดดอยู่เลยครับผมทุกคน เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่หมานนะครับผมทุกคนจะได้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม บ่หมานเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ